สวัสดีค่ะวันนี้สเปรย์น้ำจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ในการตรวจภายในของผู้หญิงเรานะคะซึ่งก็อา,อายอาุยิ่งมากขึ้นเราก็จะต้องมีการตรวจตรวจ,ตรวจสุขภาพภายในหรือตรวจสุขภาพประจำปีนะคะส่วนทางทางสเปรย์น้ำก็คือได้มีโอกาสาหาหมอปรึกษาแล้วก็ตรวจเลือด จากนั้นก็มีการนัดตรวจภายในนะคะภายในมดลูกนะคะของผู้หญิงเรานะคะซึ่งวัย40อัพก็จําเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการตรวจตรวจภายในร่างกายประจําปีนะคะรวจมดลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะซึ่งก็ได้ผ่านการตรวจเลือดไปแล้วเขาก็หมอานัด ตรวจเลือดก็4หลอดนะคะที่ตรวจไปก็เช็คเลือดเช็คอหไรผ่านไปแล้วทีนี้ต่อไปก็มีการนัดตรวจภายในมดลูกนะคะซึ่งก่อนจะถึงวันตรวจภายในหมอเขาก็จะเขียนสั่งยาให้เราไปไปไปรับยานะคะเพราะว่าก่อนอสมวันสวันก่อนที่จะตรวจภายในเขาจะมียายาให้เราสอดอ่า 3คืนนะคะยาสอดก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ดนะแบบนี้นะคะยาสอดภายในสามคืนก่อนวันตัวแล้วก็จะมียาให้เราทานนะคะเจ็ดวันเวันภายใน7วันเราต้องทานเช้าแล้วก็เย็นนะคะยาทาน จากนั้นพอพอว่าก่อนวันจะตรวจก็มียากแก้ปวดให้เราทานคือหนึ่งวันนะคะเช้าเย็นแล้วก็ ตื่นมาเช้าหมอเขจะนัดประมาณ10โมง10โมงเช้าซึ่งก่อนไปเราก็จะทานทานข้าวแล้วก็ทานยาไปเหมือนเป็นยาแก้ปวดประมาณนั้นพอไปถึงหมอเขาก็จะ,ะให้เราเปลี่ยนชุดนะคะแต่เสื้อเราก็ยังยังใส่เหมือนเดิมเสื้อยังใส่เหมือนเดิมก็คือเท่ว่าแค่ท่อนล่างที่เราต้องเปลี่ยนเขาก็จะมีชุดคลุมใหม้ผลูกมัด้ด้หลัง แล้วก็พอไปถึงเขาก็จะมีเครื่องมีอะไรแล้วบอกว่าให้เราหายใจลึกๆผ่อนคลายทําตัวสบายๆไม่ต้องกลร็งจากนั้นเขาก็จะมีทั้งมีหมอสองคนนะคะอีกคนนึงก็คืออยู่ข้างเราอีกคนนึงก็เป็นคนจับเครื่องอที่ว่าจะจะสแกนเรานะคะประมาณนั้นซึ่งณตรงนั้นก็กตื่นเต้นแต่ก็พยายามทําตัวให้ผ่อนคลายว่ามันว่า ไม่ไม่ต้องเกรงผ่อนคลายรีแหละให้มากที่สุดเราจะได้ไม่ปวดไม่ปวดเยอะจากนั้นเ,เขาก็เราก็นอนหงายทางขาเขาก็บอกว่าจะมีการถ่ายภาพสแกนเราภายในก็มีการใส่ลายเสร็จพอหลังจากนั้นเราก็ น่าจะประมาณ 5- ้าถึงสินาทีประมาณนี้นะคะจากที่หมอ,หมอตรวจแล้วก็สองกล้องภายในภายในนี้คลื่นของเราจากนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปนั่งรองที่ห้องนะคะนั่งรองที่ห้องจากนั้นประมาณ20นาทีหมอก็เรียกเรียกอีกซึ่งเรารอบสองนี่ก็คือว่าเหมือนเช็กว่าหมอเคลียร์ทุกอย่าง ไม่มีอุปกรณ์ภายในท้องเรามันเช็คทุกอย่างเรื่อรอ้อยเช็คอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็กลับไปนั่งอีกแล้วก็ลงอีกจนกว่ามัจะเรียก ทีนี้หมอเขาก็พอสักพักประมาณ10นาทีได้หมอเขาก็เรียกตัวแล้วก็ไปดูผลเอ็กเรยนะเดี๋ยวจะให้ดูผลาบอกเขาก็ละเอียดมากเลยค่ะละเอียดเรื่องน้อีว่าสบายใจทีนี้ผลตรวจเอชเอยมาก็หมอเขาก็ให้ดูผลตรวจถามว่าเราดูออกไห้เราดูไม่ออกแต่ก็ทุกอย่างโดยรวมก็คือหมอว่า,าผ่านไม่มีอะไรผิดปกตินะ

ปเป็ยนยด้านไปสองใบนะคะสองใบ,ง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 บที่เรามีกนนารเอ็กเรย์ดูไม่ออกเอามาดูก็ยังดูไม่ออกดูไม่เป็นก็โอเคก็สบายใจแล้วทีนี้ก็อยากจะฝากกับผู้หญิงเราสาวๆนะคะที่มีอายุ30 3สบอัพ40อัพก็อยากให้เราไปตรวจสุขภาพภายใน ของเรานะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงเราเราไม่รู้ว่าภายในเราจะมีสิ่งผิดปกติอะไรทางที่ดีคือเรานัดหมอไปตรวจภายในให้ให้รู้สึกว่าเออไม่ผิดปกติอะไรดีที่สุดตามนั้นเลยค่ะโอเคุณคก็กลว่าโอเคนะคะฝากคุณสาวๆนะคะไปตรวจสุขภาพกันโอเคค่ะมีอะไรที่ว่า อัปเดตใหม่ๆก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะค <sẽ S 2> <k ha. S 1> ่ะสวัสดีค่ะ